เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha ค่ะ สัปดาห์นี้ได้รับเกียรติจากเฮียฮิมเช่นเดิมนะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมา สวัสดีค่ะเฮียฮิม
สวัสดีครับ
และแขกรับเชิญอีกสองท่านนะคะ ซึ่งเป็นน้องในทีมของเฮียฮิมด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะน้องนนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องก๊อฟ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะที่ผ่านมานะคะ รายการของเราเนี่ยเคยคุยกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเปิดมุมมองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ของผู้ที่ใช้รถ yamaha ในรุ่นใหม่ๆกัน ซึ่งเป็นพนักงานของเฮียฮิม
ครับผม
นะคะ น้องก็แนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนนท์นะครับอยู่ที่ Yamaha Rider Club พระราม 5 ครับปัจจุบันใช้รถเป็นตัว Grand Filano Hybrid นะครับโมเดลปี 2023 ครับ
สวัสดีครับก๊อฟครับทำงานอยู่ที่ Yamaha Rider Club พระราม 5 ครับ ปัจจุบันใช้รถ XMAX 2023 ครับ
เฮียฮิมคะ เฮียฮิมเนี่ยบังคับลูกน้องซื้อรถหรือเปล่า
โอ้ผมว่าถามเจ้าตัวเองดีกว่าครับ
ขอคนแรกก่อนเลยค่ะ
ก็ส่วนตัวครับที่ผมใช้ตัว Grand Filano นะครับก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนแล้วครับที่จะต้องการใช้รถที่เป็น automatic ที่มันใช้งานง่ายนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ค่อนข้างต่ำอะไรอย่างนี้ครับที่ผมต้องการใช้
อันนี้ทราบข้อมูลมาก่อนที่รถจะออก
ก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นบ้างแล้วครับใช่เพราะว่าจำหน่ายแล้วด้วย
แล้วก่อนหน้าใช้รุ่นอะไรมา
ก่อนหน้านี้ใช้เป็นพวกบิ๊กไบค์ครับใช่ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ค่อนข้างสูง
เอาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ารถกำลังแรงกว่า ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คือพูดง่ายๆว่าต้องการ save
ใช่ครับ save ค่าใช้จ่ายในบางโอกาสที่ไม่ได้ต้องการใช้รถบิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือเพื่อความคล่องตัวและความสะดวกถูกไหม
ใช่ครับ
ในกรณีเราเดินทางไกลเราค่อยกลับไปใช้บิ๊กไบค์ต่อ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของน้องกอฟล่ะคะ
ครับก็จริงๆแล้วจริงๆคันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น Aerox สีเหลือง แล้วก็คันที่ใช่
โอ้โหขับเล็กมาก่อน
และคันที่2เนี่ยใช้ NMAX 155 ตัวโฉมปัจจุบัน แล้วก็คันที่3เนี่ยก็จะเป็น XMAX ที่เพิ่งซื้อ
เป็นเพราะเราชินตาคุณปู่เขาหรือเปล่าคะทีมแม็กอะไรเงี้ย
ก็ด้วยครับมีส่วน
เหรอคะ
แล้วก็หลักๆเนี่ยคือเราใช้งานทุกวันแล้วเราเดินทางในระยะทางที่ ไกลพอสมควรนะครับแล้วก็มีขนของอย่างเช่นโน้ตบุ๊กบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเราก็ต้องการตัว U-Box ตรงเนี้ยเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานทุกวัน
นี่แปลว่ายอดขายบิ๊กไบค์ดี
ก็ดีครับ
ค่ะน้องๆออกรถใหม่กันเป็นแถว
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทางรายการเนี่ยจะพาลูกค้าจริงๆที่เป็น end user เลยค่ะ มานั่งคุยกับทางรายการ แต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องเปิดอีกหนึ่งมุมมอง ซึ่งเป็นพนักงานในทีมของ Yamaha ด้วยเช่นกัน นั่นคือน้องๆทำงานที่ Yamaha Rider Club พระราม 5 ที่เรากำลังถ่ายรายการอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบถึงมุมมองอันนี้ศึกษามาก่อน ต้องการเปลี่ยนคลาสให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเอาไป test ต่างจังหวัดหรือว่า run-in หรือฉันอยากจะเต็มที่กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมายัง
ยังครับก็แค่ใช้งานทุกวันแต่ว่าระยะทางก็40-50โลครับ
อ๋อก็ใช้ได้อ่ยู่
ใช ใช้ได้อยู่ใช่ครับ
40-50 โลแป๊บเดียวก็ถึง
ใช่ครับ
แป๊บเดียวก็ถึง ในส่วนของ Grand Filano
ครับ
Hybrid Connected เนี่ยนะคะ
ครับหลักจะใช้งานแค่ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยครับไม่ได้มีแผนว่าจะเอาไปวิ่งทริปหรือว่าขี่ทางไกลครับแต่ว่าก็ลองทำ challenge แล้วครับว่าเฮ้ย1สัปดาห์เนี่ยเราสามารถทำได้สูงสุดที่เท่าไหร่ที่อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดที่สุด
อันนี้คือใช้ Connected จริงๆ คือ
ใช่ครับ
Y Connect
ใช่ครับ
แล้วใช้บ้างยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ ของคุณจะดีของเขาอีกระบบด้วยนะ
ครับ
เพราะเขามีระบบของ Garmin
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้ Google Map อีกต่อไป
ใช่ตรงนั้นสะดวกมาก
ทุกอย่างอยู่ที่จอได้เลยมี2 จอถูกไหม
ใช่
อันนี้ต้องไปลองใช้นะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ น้องๆก็มีโอกาสที่จะหาข้อมูล ได้เร็วด้วย แล้วใช้แล้วตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์ครับใช่
Grand Filano Hybrid Connected อะ
ใช่ครับประหยัดขึ้นเยอะเลยครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเพราะปกติเนี่ยผมใช้ถั่วเฉลี่ยต่อสัปดาห์ถั่วเฉลี่ยต่อ เดือนก็ได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ3,000กว่าบาท ใช่แต่ถ้าใช้ในตัว Grand Filano เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ135บาท
คุณผู้ชมค่ะที่ฉันเจอผู้ชายที่ละเอียดจริงๆนะคะ
ครับ
ละเอียดแม้กระทั่งค่าน้ำมันรถ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นสิ่งดีนะ เป็นสิ่งดีแล้วก็อยากจะบอกว่า คนที่ใช้ระบบ Y Connect มา รถที่มี Y Connect นะ ใช้ Y Connect ให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเขามีระบบหลายอย่างที่ตอบรับทำให้คนขี่ สะดวกสบาย อย่างเช่นน้องจะเน้นไปเรื่องของ การประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่ายที่เราเป็น มันตอบโจทย์จริงๆจ้า
ครับที่สุดครับ
แล้วก็ดีมากๆเลย
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้แฟนเรารักตายเนาะ
แล้ว ขอเสริมนิดนึงครับตัว Y Connect เนี่ยที่มันดีก็คือมันมี report ให้เรา
ใช่
เราสามารถดูได้
มันเก็บสถิติ
ใช่
ใช่ไหม
เมื่อก่อนเราต้องจดเองนะ
แล้ว ใช้มากี่เดือนแล้วน่ะ
ประมาณเดือนครึ่งครับโดยประมาณ
แล้วสถิติเราดีขึ้นไหมต่อสัปดาห์
ขึ้นอยู่กับวันนั้นตื่นสายไหมครับใช่ เพราะถ้าตื่นสายเนี่ยความประหยัดน้ำมันเริ่มไม่ตอบโจทย์แล้ว
พี่ฮิมตัดเงินไหมคะเวลามาสายนะ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยจะขอแซวนิดนึงนะ ประหยัดใช่ไหม
ครับ
ออกรถมานี่ ไม่เหมือนกับที่พูดเลยนะ ใส่ของแต่งเพียบเลย
คุณผู้ชมคะเขาเก็บเงินค่าน้ำมัน
แล้วก็ไปลงของ
เอามาแต่งรถ
<laughs>
ก็เขาอยู่กับรถใช่ไหมเฮียจะให้เขาขับเดิมๆได้ไง
เนี่ยครับเป็น passion
เขาก็มีสีสันในชีวิตเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ครอบครัว yamaha จะมีสีสันทุกคน
ใช่ครับ
ขนาดเขาขายบิ๊กไบค์นะ เขามาใช้รถของตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมองว่า เราขายรถ yamaha แล้วเรามาใช้รถ yamaha จริงๆเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อันนี้ที่พี่อยากจะถามมากๆว่าอย่างเงี้ยปรับคลาสตัวเองมาเป็น300ซีซีแล้วเนี่ย ตอบโจทย์ขนาดไหน
ถามว่าตอบโจทย์ขนาดไหนก็เกือบ100%เลยครับ ใช่คือจริงๆคือมันเรื่องของอัตราเร่งนะครับแล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ที่มีบนตัวรถเนี่ยมันตอบโจทย์ต่อการใช้งานประจำวันอยู่แล้ว
ตื่นสายได้
อ๋อผมเป็นคนมาเช้าอยู่แล้วฮะ
นิดนึง เอาหมอโอ้ แม่จะดักคอ
มาคนแรกของโชว์รูมคนนี้มาคนแรกของโชว์รูม
ว่า จริงป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเจ๋งมากเลยแล้วใช้ XMAX ด้วยนะ
ใช่ครับ
มืดเดียวถึง
แป๊บเดียวครับ
จริงๆแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมัน
ทำได้ดีครับ
ทำได้ดี
ใช่
ตอนนี้เราใช้ระบบ Y Connect ด้วย
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้ใช้กัน
ยังครับ
จริงเหรอ
ยังติดกับการใช้โทรศัพท์อยู่เพราะว่าเราขี่บิ๊กไบค์เนี่ยมันจะมีตัว Quad Lock ที่ไว้ล็อกกับโทรศัพท์ใช่ไหมครับเรายังชินกับตรงนั้นอยู่ ใช่เพราะว่าเราเพิ่งรับรถสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ครับเพิ่งได้รถมา
เพิ่งได้รถนะคุณผู้ชมตอนที่ตัดสินใจว่าจะออกคลาส300เนี่ยมองมาที่
ใช่ครับ
XMAX เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้มองบิ๊กไบค์
ไม่ครับ ไม่ได้มองเลยใช่
เหรอ เพราะว่าส่วนใหญ่ชีวิตใช้ในเมือง
ใช่ครับ
อ๋อ คราวนี้กลับมาที่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected กัน ได้สีสันไหมไปแต่งกันขนาดนั้นนะ
เยอะเลยครับใช่มี passion กับพี่ก๊อฟเนี่ยแหละครับที่คอยเล้าในทุกทุกๆสัปดาห์ครับว่าเอ้ยอัปเดตของแต่งได้แล้วอะไรอย่างนี้ครับใช่
นี่เขาไม่ธรรมดานะ เห็นไหมคือพูดง่ายๆวันนี้ พี่ลิงเนี่ยคุยกับหมองู
ครับใช่ครับแล้วก็หมองูก็ตายเพราะงูด้วยครับ
ถูกนะ อันนี้เป็นการการันตี
ครับ
ว่า Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ตอบโจทย์ รูปลักษณ์ถูกใจ แล้วก็ New Yamaha XMAX Connected ตอบโจทย์
สุดๆครับ
เนาะ
ใช่ครับ
แฟนโอเคไหม
ไม่มีครับโสดครับ
ขายกันออกอากาศเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีด้วยเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วรถหล่อขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เห็นบอกแต่งไม่ธรรมดา
ทั้งคู่ไม่ธรรมดาเลยครับ
ก็เขาคุยกันขนาดนั้นนะ แล้วคราวนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหมสำหรับรถ2รุ่นนี้
ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวรถออโต้นะครับคลาสที่ไม่เกิน 125 ซีซีนะครับซึ่งตัว Grand Filano เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองด้วยแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกครับมีความที่แบบครอบคลุมกับทุกเพศทุกวัยครับใช่แล้วก็ U-Box ที่ด้านล่างที่ใช้งานได้ดีครับ
จุใจจริงๆและในส่วนของ
ใช่ครับ
XMAX ล่ะคะ
โอ้โหต้องพูดเลยมีแต่ความเร้าใจอย่างเดียวครับตั้งแต่ซื้อมาใช่ครับทั้งอัตราเร่งรูปโฉมที่ดีไซน์ตัวใหม่เนี่ยโฉบเฉี่ยวนะครับแค่จัดทรงหน่อยก็เท่แล้วครับวิ่งบนถนน
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วตอนออกมาทั้ง สองรุ่นเนี่ย คนมองไหม
คนมองไม่มองครับ
แล้วทักไหมแบบพี่รุ่นใหม่ รุ่นนี้
ออกมาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ดูคำถามดิ
ครับ ครับ
ออกมาอีกแล้วเหรอ
ครับ
แล้วเขาทำยังไงเขาบอกนี้ผมต้องไปดูต้องอะไรบ้างไหม
ไม่จำเป็นครับเราก็กระตุ้นกันทุกวันครับเดี๋ยวเขาความอยากเขาก็จะมาเองครับใช่
อ๋อ อ๋อ พี่ชอบนะเวลาคนออกรถใหม่ๆแล้วติดไฟแดงอะแล้วยิ่งเราอยู่ตรงหน้าไฟแดงนะแถวหน้าเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ต้องตาต้องใจมากๆนั่นแหละค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับมุมมองของน้องที่ใช้รถโดยเฉพาะน้องที่อยู่ใน Rider Club ในครอบครัวของ Yamaha ด้วยเช่นกันนะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน